การขาดทุนมหาศาลจากโครงการจำนำข้าว ซึ่งเป็นนโยบายต้องเรียกว่าเป็นนโยบายประชาล่มจมอย่างแท้จริง ถึงขณะนี้ผ่านมากว่าสองสัปดาห์แล้วนะครับ นายกรัฐมนตรียังเล่น ซ่อนหากับตัวเลข ความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงกับประเทศ ที่ผ่านมาโครงการจำนำข้าวนั้น นายกรัฐมนตรีเปลี่ยนผู้ชี้แจง จนผมเชื่อว่าท่านนายกเองก็จำไม่ได้ว่าได้ตั้งใครไว้บ้าง ท่านนายกเริ่มตั้งแต่ให้คุณบุญทรงเป็นผู้รับผิดชอบการชี้แจงข้อมูล ตามมาด้วยคุณกิติรัตน์ ณ ระนอง ต่อด้วยคุณนิวัฒน์ ธำรงบุญทรงไพศาล และขณะนี้ผู้ที่มีหน้าที่คือคุณวราเทพรัตนากร ผมคิดว่านี่เป็น สิ่งยืนยันนะครับว่า ตัวเลขนั้น มันมีอยู่จริง นายกรัฐมนตรีได้เห็นแล้ว แต่ท่านแกล้งทำเป็น มองไม่เห็นหรือไม่อ่าน จึงเป็นการโยนเผือกร้อน หรือเล่นเก้าอี้ดนตรีสลับไปมาระหว่างคนที่มีหน้าที่ต้องทำความเข้าใจ และประเด็นสำคัญก็คือว่า ขณะนี้นายกรัฐมนตรีทำตัวเหมือนกับ ว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นนั้นเป็นความผิดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ทั้งที่จริงแล้วความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นเรื่องของนโยบายที่กำหนดโดยพรรคเพื่อไทยและตัวนายกรัฐมนตรีเอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์หรือคนอื่นนั้นเป็นเพียงผู้นำนโยบายไปปฏิบัติ และไม่ว่าใครจะทำครับ ความเสียหายมันก็ไม่ต่างกัน ความเสียหาย สองแสนหกหมื่น ล้านที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ใช่เรื่องการปฏิบัติอย่างผิดพลาดของรัฐมนตรีหรือข้าราชการ แต่นโยบายแบบนี้ต่อให้รัฐมนตรีเก่งแค่ไหนข้าราชการจะฉลาดเพียงใด มันก็เสียหายเท่านี้แหละครับ เพราะนายกรัฐมนตรีเองเป็นผู้กำหนดนโยบายและไม่ได้มีการป้องกันในเรื่องของการรั่วไหลและการทุจริตคอร์รัปชัน แปลกมากนะครับวันนี้มีการประชุมคณะกรรมการข้าวแห่งชาติ ซึ่งวาระสำคัญ ก็คือการรายงานตัวเลขการปิดบัญชีของคณะอนุกรรมการปิดบัญชีของคุณสุภาปิยจิตติ แทนที่ท่านนายกจะเห็นว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาที่มันสำคัญ เป็นวิกฤตของประเทศเป็นสิ่งที่คนไทยทั้งชาตินั้นอยากได้ยินจากปากนายกรัฐมนตรี ท่านก็เข้าร่วมประชุมวันนี้เขาก็จะรายงานท่าน แต่ท่านกลับเลือกที่จะ ละทิ้งการประชุมคณะกรรมการข้าวแห่งชาตินโยบายข้าวแห่งชาติทั้งๆที่ท่านเป็นตัวประธานโดยตำแหน่ง ผมไม่เข้าใจแนวคิดของท่านนายกเลยครับ วันนี้การประชุมซึ่งท่านเป็นประธาน จะรายงานในสิ่งที่ประชาชนอยากรู้จากท่าน ท่านเลือกที่จะหลีกหนีการประชุม ชัดเจนว่าท่านต้องการที่จะ แสดงบทบาทต่อไปว่าท่านนั้นไม่รับรู้ไม่รับทราบ ต่อความเสียหายต่อข้อมูลต่อตัวเลข ท่านนายกปฏิเสธความรับผิดชอบทั้งๆที่ความรับผิดชอบดังกล่าวนั้นอยู่ในมือท่านนายกเอง อย่างนี้ คนไทยคนไหนครับจะไปไว้ใจให้ท่าน เป็นผู้บริหารสูงสุดของประเทศต่อไปได้ แค่รับความจริงท่านยังไม่กล้า ท่านหนีความจริงปฏิเสธความรับผิดชอบท่านไม่พร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยต่อไป ผมเรียนนะครับว่า ตัวเลข ทั้งหมดที่อยู่บนจอขณะนี้เป็นตัวเลขที่ตรงกับคณะทำงาน ปิดบัญชีของคุณสุภาปิยจิตติ เอาไปตามตัวเลขละเอียดอย่างนี้เลยครับ ขาดทุนปี ข้าวนาปีฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ทับห้าสิบห้า สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบสาม ล้าน นาปรังปี ห้าห้า เก้าหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ล้าน นาปีปี ห้าห้าทับห้าหก แปดหมื่นสี่พันเจ็ดสิบเอ็ด ล้าน รวมแล้วขาดทุน สองแสนสองหมื่นเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้าน ทีนี้ถามว่าตัวเลข สองแสนหกหมื่น ล้านมาจากไหน ตัวเลขดังกล่าว ที่ผมนำขึ้นจอขณะนี้คือ สองแสนสองหมื่น ล้านนั้นปิดบัญชีณวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แต่เขาคาดการณ์ครับ ว่าถึงป่านนี้ถึงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนเนี่ย มันจะไปอีกประมาณเดือนละ เกือบ หนึ่งหมื่น ล้าน และยังมีค่าบริหารจัดการ ค่ารักษาข้าวค่าจัดเก็บ ค่าเช่าไซโล และเงินจ่ายขาดดอกเบี้ยอีก จึงเป็นประมาณการที่อยู่ที่ สองแสนหกหมื่น ล้านเป็นอย่างต่ำนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ท่านไม่ต้องพยายามจะให้คนออกมาเถียงครับว่าหาตัวเลข สองแสนหกหมื่น ล้านไม่เจอ ไม่ใช่เรื่องยากครับตัวเลขเหล่านี้ระบุชัด ในเอกสารปิดบัญชีของคุณสุภาปิยจิตติ ผมไม่เข้าใจจริงๆครับว่าวันนี้เขาก็จะเอาเอกสารฉบับนี้แหละครับไปให้ท่านนายกดูท่านนายกวิ่งหนีเอกสาร หนีไปรอบเลยครับและขณะนี้ผมเชื่อว่าคนในคอรอมอส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครอยากเห็นเอกสารฉบับนี้เพราะเมื่อเห็นแล้วมันต้องอธิบายกับสาธารณชน จึงเป็นเหตุว่าเอกสารฉบับนี้คนทั้งประเทศเห็นฝ่ายค้านเห็นท่านหัวหน้าอภิสิทธิ์พูดหลายครั้งจนดูเหมือนเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศนี้ คุณยิ่งลักษณ์ทำตัวเป็นฝ่ายค้านนะครับไม่มีข้อมูล นี่เป็นสิ่งที่ผมต้องเรียกร้องนะครับแล้ววันนี้การประชุมจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายผมยังเรียกร้องให้คุณยิ่งลักษณ์กลับตัวกลับใจเข้าไปร่วมประชุม และนำตัวเลข ที่เขาจะรายงานนายกรัฐมนตรีของประเทศนี้ท่านนำไปพิเคราะห์พิจารณาสิครับว่ามันจริงไม่จริงอย่างไร ถ้าตัวเลขมันไม่จริงอย่างที่ผมกล่าวท่านก็ออกมาชี้แจง ว่ามันไม่ได้ขาดทุนขนาดนั้น แต่ถ้ามันเป็นตัวเลขขาดทุนจริงขนาดนี้ท่านต้องแก้ไขแล้วครับ แต่ท่านจะใช้วิธีวิ่งหนีข้อมูลวิ่งหนีเอกสารไปเรื่อยๆ เพื่อให้ปัญหามันถูกกลบไว้ฝังไว้ ไม่ต้องนำขึ้นมาแก้อย่างนี้ไม่ได้ครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมกราบเรียน ท่านนายกรัฐมนตรีด้วยความสัตย์จริงนะครับกราบขอความกรุณาท่านช่วยรับผิดชอบกับปัญหาของบ้านเมืองนี้เถิด เพราะมันเป็นนโยบายที่พวกท่านคิดประเทศไทยจะพัง ประเด็นต่อมาผมไปเร็วๆเลยนะครับ มีเรื่องร้องเรียนที่เขตเลือกตั้ง สิบสอง ดอนเมืองกรุงเทพมหานครซึ่งจะมีการเลือกตั้งในวันอาทิตย์นี้นะครับ มีความผิดปกติเกิดขึ้นสองประการในวันนี้ซึ่งฝ่ายกฎหมายนั้นได้บันทึกไว้ แล้วก็ จะส่งให้คณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาว่าเป็นการกระทำที่ขัดต่อบทบัญญัติ ของพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง หลายมาตรานะครับ กรณีแรกครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเดินทางไปที่โรงเรียน ศรีกัน ที่เขตดอนเมืองนะครับเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาเปิดคลิปครับ
มันมีเรื่องที่เร่งด่วนอยู่ก็เรื่องแท็บเล็ต นะครับวันนี้มาผมมาประเมินกับคุณครู นะครับเพราะ ต้องการจะให้ที่นี่มีการเตรียมเพราะว่าจะแจกมหนึ่ง ใช่ไหมครับเพื่อ ให้เป็นไปตามนโยบายรัฐบาล ให้เด็กได้ใช้อย่างเต็มที่ นะครับแล้วก็มายืนยันว่าในการจัดจ้าง คราวนี้นะครับเราทำด้วยด้วยระบบที่เป็นธรรมาภิบาลอยากได้ของดีให้ นะครับทำบุญกับเด็กนะครับ
นี่เป็นนโยบายหรือเปล่าคะ
เป็นนโยบายเป็นที่ที่เรื่องของการให้โอกาสทางการศึกษาใช่ไหมครับเพราะที่แจกเนี่ยแจกเด็กปหนึ่งใหม่กับมหนึ่งใหม่ทั่วประเทศเลยไม่ว่าจะสังกัดโรงเรียนรัฐบาลหรือเอกชนหรือที่ไหนเราแจกให้หมดจะให้ฟรี ครับแจกทั้งประเทศนะครับ มันประมาณล้าน ล้านหกแสนก็เครื่องเนี่ยนะครับเว้นของสธกรมส่งเสริมการท้องถิ่นเขาแยกเขาแยกต่างหาก
แต่เราต้องลงพื้นที่ทุกโรงเรียน
น่าแจกแจกทุกโรงเรียนได้ทุกคนแล้วยังมีแจกคุณครูยังมีสำรองนะครับเพราะเราจะให้ให้คุณครูเนี่ย มอบให้กับเด็กไปใช้ที่บ้าน หลังเลิกเรียนแล้วหรือวันหยุดให้ใช้เต็มที่เพราะว่า ตัวเนี้ยแต่ละตัวเนี่ยก็คงใช้ได้สองปีแต่ถ้าเราเอาใช้เฉพาะโรงเรียนกลัวไม่คุ้มค่าก็เลยเอา
ท่านจะลงทุกโรงเรียนเหรอคะหรือว่าแค่โรงเรียนนี้โรงเรียนเดียว
มันก็คงมีไม่กี่โรงนะครับไปไม่กี่โรง นี่
แล้วทำไมถึงเลือกโรงเรียนนี้คะ
เรียกโรงเรียนนี้เป็นเพราะว่าในกทมนะผมไม่เคยได้เข้ามาสัมผัสเท่าไหร่มัวแต่ไปตะเวนที่อื่นก็เลยมาที่นี่
แล้วช่วงนี้ใกล้จะเลือกตั้ง
มันคงไม่เกี่ยวกันไม่ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวกันครับไม่ได้มาหาเสียงเลย มาเป็นเรื่องธรรมดานะครับท่านดูว่าผมพูดกับพี่น้องครูก็มาเรื่องของนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ นะครับ
มากค่ะ
คลิป คลิปดังกล่าวครับเป็นการลงพื้นที่ของคุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ แต่สิ่งที่ พรรคประชาธิปัตย์ตั้งข้อสังเกตครับว่า ท่านเดินทางลงไป แล้วพูดถึงโครงการแจกแท็บเล็ตฟรีให้กับเด็กนักเรียน ท่านเลือกโรงเรียนในเขตดอนเมือง ซึ่งกำลังจะมีการเลือกตั้ง ถ้านับวันที่ท่านเดินทางไปคือ สิบสอง มิยอนะครับ มันจะเลือกกันอีก สี่วันแล้วครับ ผมถามว่า ท่านมีเจตนาอะไรครับท่านถึงเลือกโรงเรียนในเขตดอนเมือง แล้วเรื่องของการพูดทำนองนี้มันเข้าข่ายเรื่องของสัญญาว่าจะให้ ท่านพูดว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลมันปฏิเสธไม่ได้ครับว่ารัฐบาลก็คือพรรคเพื่อไทย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ฝ่ายกฎหมายของพรรคประชาธิปัตย์ได้วิเคราะห์แล้วนะครับว่าอาจเข้าข่าย เจ้าหน้าที่ของรัฐใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบเพื่อเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่ผู้สมัครหรือพรรคการเมือง เพื่อเป็นการจูงใจให้มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง หรือจัดเตรียมเพื่อจะให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้ อันจะเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการเลือกตั้งสสและสวมาตรา ห้าสิบสาม วงเล็บหนึ่งและมาตรา ห้าสิบเจ็ด ซึ่งก็จะได้ ส่งให้คณะกรรมการการเลือกตั้งเข้าไปตรวจสอบ ตามข้อมูลหลักฐานที่ได้ส่งมาตรงนี้นะครับว่า มันเป็นความผิดตามพรบประกอบการเลือกตั้งดังกล่าวหรือไม่ ประการที่สองครับในพื้นที่เขตเลือกตั้งดอนเมืองขณะนี้ผู้สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ หัวคะแนน หรือว่าผู้ที่แสดงออกว่าจะให้การสนับสนุนพรรคนั้น มีการถูกข่มขู่คุกคาม หลายบ้านครับขณะนี้ พบชายฉกรรจ์มาบันทึกภาพอยู่บริเวณหน้าบ้าน และเมื่อออกไปสอบถาม ได้รับการยืนยันว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมาจากบกนสอง อ้างว่าได้รับคำสั่งจากผู้กำกับท่านหนึ่ง ผมเรียนว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ ผิดปกตินะ เพราะว่าพฤติกรรมของการไปยืนถ่ายรูปอยู่หน้าบ้านผู้สนับสนุนพรรคนั้น เกิดขึ้นเป็นหลังๆและเลือกเฉพาะ หลังที่ แน่ใจว่า เป็นผู้ ให้การสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ ไม่ได้มีการทำอย่างนี้ทุกบ้านครับ ผมจึงเรียกร้องนะครับว่าให้ท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว ได้กำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่าการเลือกตั้ง ที่เขตดอนเมืองนั้นที่ผ่านมาสองสัปดาห์ผ่านไปด้วยดี เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับจะถึงวันเลือกตั้งผมอยากให้การเลือกตั้งที่เขตดอนเมืองนั้น เป็นการต่อสู้ที่บริสุทธิ์ยุติธรรม ปราศจากการแทรกแซงข่มขู่คุกคาม การใช้อำนาจรัฐในการกดดันฝ่ายตรงข้าม ผมขอเรียกร้องท่านนะครับว่า ให้ท่านได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเฉพาะปฏิบัติ ตัวอย่างเป็นกลาง และทำหน้าที่ในการควบคุมการเลือกตั้งครั้งนี้ให้ผ่านไปด้วยดี และไม่ว่าใครจะเป็นผู้แพ้ผู้ชนะ อีกฝ่าย ก็พร้อมจะยอมรับ ผลการตัดสินของพี่น้องประชาชน แต่เรื่องดังกล่าวเช่นเดียวกันนะครับเราก็มีบันทึกไว้เป็นหลักฐานทั้งชื่อของนายตำรวจ และคลิปวิดีโอ ก็จะมีการส่งให้คณะกรรมการการเลือกตั้งได้นำไปตรวจสอบต่อไปว่าการกระทำเหล่านี้เข้าข่ายข่มขู่คุกคาม ประชาชนและผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคประชาธิปัตย์หรือไม่อย่างไรครับ ผมมีสองประเด็นวันนี้นะครับเดี๋ยวให้ดร.รัชดานิดนึงเรื่องของ World Expo แล้วก็คุณมาริกาจะต่อนะครับ
เรื่องการเป็นเจ้าภาพจัดงานจัดงาน World Expo เนี่ยนะคะก็เป็นอีกพฤติการหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยไม่ปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติแล้วก็ไม่มีความรับผิดชอบ จากที่เป็นข่าวที่พวกเราก็ทราบกันดีว่าคณะกรรมการจัดงาน World Expo หรือที่เรียกสั้นๆว่า บี ไอ อี เนี่ยได้ตัด ชื่อของประเทศไทยจากการ พิจารณาในรอบสุดท้าย ห้า ประเทศที่จะต้องมีการตัดสินว่าประเทศไทยจะได้เป็นเจ้าภาพในเดือนพฤศจิกายน การตัดชื่อประเทศไทยออกในครั้งนี้เนี่ย ไม่ได้เหตุมาเป็นเพราะประเทศไทยไม่มีความเหมาะสมในการเป็นเจ้าภาพจัดงานนะคะ แต่เป็นเพราะรัฐบาลมีความตั้งใจที่ไม่อยากให้ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงาน เพราะเหตุที่ บี ไอ อี ตัดชื่อประเทศไทยออกนั้นก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าเป็นเพราะในเดือนเมษายนที่เขาทำจดหมายทวงถามมาถึงเจตนารมณ์ว่าประเทศไทยยังยืนยันที่จะเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน World Expo หรือเปล่า แต่รัฐบาลไทยก็เพิกเฉยที่จะทำหนังสือตอบกลับไป ซึ่งเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยเสียหายนอกจากที่จะเสียความน่าเชื่อถือแล้วนะคะ ยังทำให้งบประมาณที่เคยจัดสรรไปในเรื่องของการศึกษาความเหมาะสมความเป็นไปได้ งบประมาณในการใช้ประชาสัมพันธ์หลายร้อยล้านก็สูญเปล่า เป็นการเสียโอกาสทางเศรษฐกิจ เพราะว่าจากการศึกษาของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยได้ศึกษาแล้วทำหนังสือให้กับรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้วว่าหากประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงาน World Expo ในครั้งนี้เนี่ยจะทำให้มีรายได้จากการจัดงานโดยตรงเนี่ยมูลค่าถึง สองหมื่น ล้านนะคะ และก็จะนำไปสู่การจ้างงานที่เพิ่มขึ้นอีก สองแสนแปดหมื่น อัตรา รวมถึงจะทำให้ จี ดี พี โตขึ้นอีก หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นการศึกษาอย่างครบถ้วนรอบด้านตามความประสงค์ของนายกยิ่งลักษณ์ที่ดำริให้มีการศึกษาและมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ศึกษาเรียบร้อยแล้วไปตั้งแต่เดือนสิงหาคม แต่รัฐบาลก็เพิกเฉย จนกระทั่ง บี ไอ อี ทวงหนังสือยืนยันถึงเจตนารมณ์ แต่รัฐบาลก็ไม่ตอบกลับ ก็เป็นการแสดงให้ชัดเจนว่ารัฐบาลไม่ได้อยากให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ทั้งๆที่เมื่อย้อนกลับไปในอดีตนะคะว่าเรื่องการเสนอตัวให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนั้นสืบเนื่องมาจากรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เมื่อนายกยิ่งลักษณ์เข้ามารับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยได้มีมติคณะรัฐมนตรีนะคะประกาศให้การเป็นเจ้าภาพ World Expo นั้นเป็นวาระแห่งชาติ รัฐบาลชุดนี้ได้เคยประกาศเองให้เป็นวาระแห่งชาติ และได้มีกำหนดให้ ต้องมีการจัดตั้งคณะกรรมการรณรงค์หาเสียงระดับชาติโดยให้กระทรวงการต่างประเทศเป็นเจ้าภาพ แต่จากครั้งนั้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ประกาศให้เป็นวาระแห่งชาติ ที่บอกว่าจะมีคณะกรรมการรณรงค์หาเสียง วันนี้ยังไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นเลย ก็แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลโกหกประชาชน รัฐบาลไม่มีความจริงใจที่จะส่งเสริมศักดิ์ศรีของประเทศไทยในเวทีนานาชาติ เสียดายนะคะที่นายกรัฐมนตรีเดินทางไปในในรอบสองเกือบสองปีนี้ไปหลายสิบประเทศ แต่ว่าไม่ได้ใช้โอกาสที่เดินทางไปทัวร์ต่างประเทศ เพื่อจะเป็นการล็อบบี้ให้ประเทศไทยได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพ World Expo เลย เพราะฉะนั้นอยากให้รัฐบาลออกมาแสดงความรับผิดชอบนะคะ แล้วก็ช่วยตอบคำถามด้วยว่าด้วยเพราะเหตุใดรัฐบาลถึงไม่ตอบไปยังคณะกรรมการ บี ไอ อี ว่าประเทศไทยตั้งใจที่จะเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ เพราะพฤติการที่แสดงให้เห็นเนี่ยก็คือตั้งใจว่าไม่อยากให้เป็นอยากให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ และในขณะเดียวกันก็คงอยากจะส่งเสริมให้ ยู เอ อี หรือว่าเมืองดูไบได้เป็นเจ้าภาพหรือเปล่า เพราะว่าในการแข่งขันรอบสุดท้ายเนี่ยประเทศที่มีโอกาสจะได้เป็นเจ้าภาพเนี่ยมากที่สุดก็มี เอ่อ ยู เอ อี ก็คือที่เมืองดูไบแล้วก็ตุรกี แต่ว่าณวันนี้เนี่ยสถานการณ์ทางการเมืองตุรกีก็มีปัญหาการประท้วง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยคู่แข่งจริงๆควรจะเป็นไทยกับ ยู เอ อี ที่เมืองดูไบ แต่ท่าทีของรัฐบาลที่เป็นแบบนี้ก็คือ ไม่อยากที่จะปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติ ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะธีมหลักหากประเทศไทยที่จังหวัดอยุธยาเนี่ยได้เป็นเจ้าภาพเนี่ยเราจะใช้ธีมหลักว่านิยามใหม่โลกาภิวัตน์วิถีที่ยั่งยืนชีวิตที่สมดุล ก็คือนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นธีมในการจัดงาน ถ้าหากเราได้เป็นเจ้าภาพ ผู้ที่มาเข้าชมงาน World Expo ครั้งนี้คาดการณ์ว่าประมาณ สามสิบ กว่าล้าน ก็เท่ากับว่าคน สามสิบ กว่าล้านคนจะได้มาเรียนรู้หลักเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หลักเศรษฐกิจพอเพียงของ ประเทศไทยจะได้เผยแพร่ไปยังคนทั่วโลก แต่วันนี้รัฐบาลไม่สนใจสิ่งดีๆเหล่านี้กับปฏิเสธทุกๆโอกาส เพียงเพื่ออยากให้ประเทศอื่นได้เป็นเจ้าภาพมากกว่าประเทศไทยของตัวเองค่ะ ก็ มีเพียงเท่านี้นะคะ